สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มานั่งคุยกันหน่อยนะครับหลังจากได้ดูข่าวสัมภาษณ์ นะฮะ การที่วัชระสายพิมพาครับ สัมภาษณ์ พลโทภราดร พัฒนาถาบุตรครับ ที่จริงฮะ ท่านเองก็เคยเป็น เอฟ ซี ผมอยู่นะ แฟนท่านเองก็เป็น เอฟ ซี ผมอยู่ คือผมดูแล้วครับ มันเหมือนเด็ก เล่นขายของผมบอกเลย การที่ออกมาคุยโว การที่ออกมาพูดจา แบบ ไม่มีเหตุผลนะต้องบอกว่าไม่มีเหตุผล บอกว่าฝ่ายค้านเองจะอภิปรายครั้งนี้ครับ วัชระถามบอกว่าเป็นแผนของท่านหรือเปล่า ท่านบอกว่า ไม่บอกให้ติดตาม เขาว่าอย่างนั้นนะ ผมก็จะผมก็ฟังไปผมก็ขำไปนะ ว่า แต่ก่อนเนี่ยถ้าได้เวลาเยอะครับจะเอาเด็กรุ่นหลังครับ นะฮะแถวสองแถวสามเนี่ยเอามาวาดลวดลายเขาบอกงั้นครับ แต่ตอนนี้ ก็น่าจะเอาพวกเฮดเฮด พวกที่เก๋าเกมหน่อยมาอภิปราย ในสภาผู้แทนราษฎรครับ ตกลงเนี่ย สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย มันเป็น มันเป็นที่ ห้องเรียนแล้วเหรอครับ ห้องเรียนการเป็นสสห้องเรียนการ อภิปราย ในสภาผู้แทนราษฎรแล้วเหรอครับ นี่คือความคิดของภราดรนะครับ นะ ซึ่งอดีตเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติ คือบางทีพูดเนี่ย พูดไม่คิดครับ บอกจะทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องกลัวเลยครับจะเสนอชื่อใครนะครับผมอ่านง่ายๆครับ ผมตีความง่ายๆอย่างบอกว่าจะเสนอชื่อใครก็ได้ถ้าไม่เป็นนายกอุ๊งอิ๊งถ้าไม่ใช่นายกคนนี้ครับ นั่นหมายความว่า จะเอาในหมูในหมาเนี่ยมาเสนอครับพรรคประชาชนก็เลือกอย่างนั้นเหรอครับ อะไรมันจะมาเละเทะขนาดนั้นครับอะไรจะไม่มีหลักการขนาดนั้นครับ เพราะอะไร ผมถามภราดรหน่อยว่าเพราะอะไรถึงคิดอย่างนั้นครับ การ อภิปรายครั้งนี้ครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆครับ ไม่มีหลักการอะไรเลยครับไหนบอกว่าหลักการนี่สุดยอดนะ ไหนบอกว่าอุดมการณ์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยฮะ แต่ปรากฏว่า กุนซือหรือเป็นเฮดของพรรคเนี่ย หรือเป็นกองเชียร์ของพรรคเนี่ย บอกว่าใครก็ได้ ถ้ารัฐบาลนี้ฮะถ้าการยกมือครั้งนี้ครับ ล้มรัฐบาลนี้ได้ครับใครก็ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีเสนอชื่อใครก็ได้ครับ นี่คือไม้ตายเหรอครับ นี่คือความคิดของระดับเฮดเฮดเหรอครับ มันน่าขำต้องบอกผมบอกว่ามันน่าขำมากครับ เอาอะไรก็ได้ขอให้ชนะ ใครก็ได้ที่จะมาเป็นนายกคนต่อไปไม่ต้องกลัวว่าเสียง จะพอหรือไม่พอครับพรรคประชาชนจะยกมือให้โอ้ย ผมต้องใช้อุทานแบบนี้นะครับโอ้ย ท่านภราดร ท่านคิดอะไรอยู่ครับ ท่านมีความเจ็บแค้นขนาดนั้นเลยเหรอครับ สมัยท่านเป็น เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติก็อยู่ในสมัยรัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่เหรอครับ หรืออกหักครับ อกหักจากการไม่ได้ร่วมรัฐบาลไม่ได้เป็นรัฐบาลครับ ตัวเองไม่มีตำแหน่งใหญ่โต หรือฝันไว้ว่าอยากเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงเหรอครับ หรืออยากเป็นคณะรัฐมนตรีนะหรือเป็นรัฐมนตรี กระทรวงกลาโหมเหรอครับ ถึงได้เจ็บแค้นขนาดนั้น มันไม่ใช่ครับ ถ้ามุกแบบนี้ ถ้าออกมาพูดเอามันแบบนี้มันมันไม่ใช่เลยครับผมบอกมันไม่ใช่ ท่านคิดอะไรอยู่ล่ะฮะ ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ที่ไหนล่ะครับ แต่ก่อนท่านก็เป็น เอฟ ซี เสื้อแดงนี่แหละ แต่บังเอิญละมั้งครับไปเชียร์มากเขาจับเป็นคณะกรรมการบริหารหรือเปล่าครับ มีนอกมีในอะไรหรือเปล่ากับพรรคประชาชนนะฮะ ท่านถึงได้เชียร์ไม่มีเหตุผลขนาดนั้นครับ อยากเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ถามแบบนี้แหละ ถามกันตรงๆครับในฐานะพี่น้องครับ ท่านบอกว่าจะยกมือให้พรรคก็จะยกมือให้ไม่ต้องกลัวว่าเสียงไม่พอครับ หมายความว่าคุณจะมาเสี้ยมใช่ไหม จะเสี้ยมอนุทิน หรือถ้าไม่มีใครเลยครับ คนที่เสนอชื่อไว้กับอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างนั้นนะครับ รับได้เหรอครับ ผมถามหน่อยรับได้เหรอ ท่านคิดไปเองหรือเปล่าครับ แต่พี่น้องประชาชนเขาไม่คิดอย่างท่านนี่ครับเขาหัวเราะด้วย ระดับนะครับเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาตินี่ครับคิดได้แค่นี้ครับ คิดจะเสี้ยมพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลอยู่นี่ฮะ ถ้าหักหลังถ้าไม่ยกมือให้นายกรัฐมนตรีแล้วครับ เสนอชื่อหรืออยากเป็นนายกรัฐมนตรี พูดง่ายๆนะครับจะจะสนับสนุนอนุทินร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างพรรคประชาชนกับอนุทินครับ คนอื่นร่วมคุณบอกว่าเขาตบัดสัตว์ เขาไม่รักษาคำพูดแต่คุณเนี่ยฮะจะลากเอาอนุทินเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีหลับหูหลับตาจะเคลียร์ อะไรก็ได้ ขอให้กูได้ร่วมรัฐบาลครับมันทุเรศครับ ต้องบอกมันทุเรศเลยฮะ ผมต้องใช้คำนี้ เพราะตรรกะระดับนะเลขาสภาความความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยครับคิดแบบนี้ มีหน้าล่ะ บ้านเมืองเหมือนถึงไปไหนไม่ได้ฮะ สมควรแล้วครับ ที่ไม่เป็นรัฐบาลครับ เขาหัวเราะกันทั้งนั้นแหละครับ นั่นเป็นเด็กเล่นขายของครับบอกว่าไอ้คนนั้นไม่ชอบมึงไอ้คนนี้ไม่ดีเดี๋ยวกูจะช่วยกูอยู่ฝั่งมึง อ้าว แต่ก่อนเนี่ย พรรคเพื่อไทยไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทย ด่าเขาสาเสียเทเสียครับ และตอนนี้ตัวเองมีแนวความคิดครับ เอาใครล่ะครับ ถ้าไม่เอาพรรคเพื่อไทย เอาพรรคภูมิใจไทยไปผสมกับพรรคประชาชนนะฮะ เขาไม่ด่าเป็นหมูเป็นหมาเหรอครับ เขาคงจะเชิดชูพรรคประชาชนให้เป็นนายกรัฐมนตรีละมั้งครับ แม่ ถึงเวลาอยากได้ทำอะไรก็ได้ครับ เสี่ยม นะเสี่ยมพรรคร่วมรัฐบาล คิดว่าเขาเป็นเด็กเหรอ คิดว่าเขาไม่มีความคิดเหรอครับ มันอ่อนไปครับต้องบอกอ่อนไปครับ ถ้าระดับสภาความมั่นคงเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ มีความคิดแค่นี้ครับมีไอเดียแค่นี้ มันเป็นไปได้ยังไงครับ พี่น้องประชาชนก็หัวเราะนะฮะ ผมฟังไปผมก็หัวเราะไปด้วยครับ แม่ครับคนถามก็แม่ <laughs> รู้สึกว่าเคลียร์กันแล้วครับทำเป็นตาโตเลยครับ เพื่อให้สมจริงสมจังหน่อยครับ มันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยครับนี่มันเด็กเล่นขายของครับ เหมือนกูไม่ได้อย่างใจกูไม่อยู่ฝั่งมึงแล้ว นะกูไม่เล่นกับมึงแล้วครับกูจะเล่นกับคนนี้ทั้งที่กับคนนี้ไม่ถูกกันเลยฮะ ความคิดก็ไม่ตรงกัน ไอเดียแต่ละอย่างก็ไม่มีฮะ ถ้างั้นเขาไม่เป็นหอยตามหอยตามคาดอยู่ขนาดนี้แหละครับ เพราะอะไรล่ะ เพราะเขาคิดว่าเขาเองก็ไม่มีความสามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้ครับ เขาถึงยอมครับ แต่ถ้ามีความคิดบอกว่าโอ้ยพรรคประชาชนเนี่ยครับจะสนับสนุนให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีครับและจะตอบประชาชนว่ายังไงท่านภราดร ถามหน่อยนะ จะตอบประชาชนว่าได้ได้ไง กูทำอะไรก็ได้ขอให้กูเป็นรัฐบาลอย่างนั้นเหรอ ไม่แปลกหรอกครับ ว่าทำไมคุณต้องเป็นฝ่ายค้านครับ ทำไมคุณไม่ได้เป็นรัฐบาล แนวความคิด หรือไอเดียต่างๆครับ ในการที่จะบริหารพรรคสนับสนุนพรรคครับ บอกว่าโอ้ยเรามีอะไรลึกๆกว่านั้นครับเรามีแผนอะไรลึกๆกว่านั้นครับแค่พูดมานี้ก็อายชาวบ้านเขาแล้วครับ อายครับ ผมนั่งขับรถมาครับผมแทบจะวางพวงมาลัยนั่งหัวเราะครับ โอ้ คิดได้เนาะ แล้วก็กล้าออกมาออกทีวี กล้ามาออกสื่อครับว่ามีความคิดอย่างนี้ บอกว่าเลือกใครก็ได้ แต่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีคนนี้ครับนายกรัฐมนตรีคนนี้เขาทำผิดอะไรครับ ถามหน่อยเขาทำผิดอะไร มีคนมาช่วย และพรรคประชาชนเนี่ยที่ท่านเชียร์อยู่ตอนนี้ครับหรือท่านเป็นเฮดอยู่เนี่ยเป็นมันสมองให้เขาอยู่ตอนนี้ครับ จะคิดทำอะไรให้กับสังคมบ้างครับ ผมเห็นแต่มีแต่เรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนตัวก็ยังไม่จบด้วยครับ เขาปราบบุหรี่ไฟฟ้า ตัวเองไปสูบโชว์ครับ นั่นมันเป็นว่ากติกาเขามีแต่คุณไม่ยอมรับ กติกาทุกอย่างมันมีหมดแล้วครับ แต่พรรคทำสวนทางกับกติกาของประเทศทั้งนั้นครับ แล้วมันจะอยู่ได้ยังไงครับ ที่จริงอ่ะ มันไม่ยุบพรรคอย่างเดียวครับ มันน่าจะเลิกจ้างยามหน้าพรรคด้วยซ้ำไป ผมพูดอย่างนั้นเนี่ย มันต้องมีไอเดียที่จะแก้ไข มีไอเดียมีความคิดต่างๆนะครับที่จะพัฒนาประเทศ เห็นไหม คนที่พวกคุณกล่าวหาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ที่ออกมาโพธนาออกมาพูดกันอยู่ตอนนี้ ว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยทิ้งคนเสื้อแดงทรยศต่อคนเสื้อแดงครับ ผมถามฮะ และพรรคประชาชนนะครับทรยศต่อสามกีบหรือเปล่า สามนิ้วหรือเปล่า ตอนนี้หนีออกนอกประเทศนี่ครับ ใครไปช่วยเขาบ้าง ใครไปดูแลเขาบ้างครับ วิโรจน์อย่าพูดแต่ปากครับ เดี๋ยวเขาเหยียบหางแล้วร้องเองเลยนะ เขาไม่ได้ทำเพื่อเพื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยสนับสนุนครับเด็กรุ่นใหม่เด็กยุคใหม่ครับ พรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลพรรคประชาชนทั้งนั้นครับ ตอนนี้ครับเหลือสักกี่คนครับที่เขาต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นนะ พวกทะลุแก๊ส พวกสามนิ้ว หรือหลายๆกลุ่มครับที่ออกไปเนี่ยชนกับรัฐบาล สมัยที่ ประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นนายกรัฐมนตรี ตอนนี้เขาเอาอยู่ไหนครับ พรรคประชาชนทรยศเขาไหม พูดถึงเขาไหมครับ เยียวยาเขาไหม อย่าพูดเอาแต่ได้ครับ นี่คือเรื่องจริง ออกนอกประเทศไปครับเขาไปอยู่ไหน อยู่ยังไง เขากินยังไงครับครอบครัวเขาดูดู ดูแลครอบครัวเขายังไงครับ เขาทำเพื่อพวกคุณไหม แต่ไม่เคยพูดถึงกันเลยครับ วิโรจน์อย่าพูดซะดีกว่าครับวิโรจน์อยู่ตรงไหน คนเสื้อแดงแท้ๆเนี่ยเขายังไม่อดควรเลยครับเพราะว่าเขาเป็นอาสาออกมา เพื่อจะมาปกป้องระบอบประชาธิปไตยมาสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่มึงเป็นใครวิโรจน์ มึงเป็นใคร มันมีแนวคิดเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือผู้วางแผนพรรคครับ ก็มีความคิดแบบนี้ไงฮะ เอาทุกอย่างถ้าตัวเองได้ประโยชน์ครับ กฎหมายก็ไม่เอา เห็นไหม นายกรัฐมนตรีจับบุหรี่ เรียกนายกนะเรียกรัฐมนตรีประจำสำนักเข้าไป เพื่ออะไรครับเพื่อไป จัดการกับบุหรี่ไฟฟ้า แต่บรรลัยยายจักรครับต้องบอกบรรลัยยายจักรครับ พรรคประชาชนดูดบุหรี่ในสภาผู้แทนราษฎรครับ มีตัวไหนโวยวายมั่งครับ หรือล่อซื้อเหรอครับ หรือหน้าไม่อาย กูจะทำอะไรก็ได้ครับที่มันขัดกฎหมายครับ ทำตามใจตัวเอง นึกว่าตัวเองมันถูกทุกเรื่องครับ ผมบอกไว้เลยครับ วิโรจน์ไม่ต้องมายุ่งกับคนเสื้อแดง ผมคนหนึ่งเราเป็นคนเสื้อแดงครับต่อสู้มาครับ ผมยังไม่เห็นวิโรจน์ทำอะไรเลยครับ ผมนี่ตั้งเวที พามวลชนไปโน่นไปนี่ครับ วิโรจน์กลับได้ดีโดยที่ออกมาเรียกร้องบอกว่า พรรคเพื่อไทยนี่ทรยศคนเสื้อแดงยิ่งกว่าตบัดสัตว์ครับแต่พวกมึงเองนี่ครับไม่เคยทำอะไรเพื่อคนที่สนับสนุนเลยครับ บางคนอยู่ในพรรค ยังไม่จ่ายค่าสมัครเขาเลยครับ เขาด่าอยู่ทุกวันนี้ อย่าบอกว่าไม่มีนะมี พรรคไม่รับผิดชอบอะไรเลยครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีคนบริจาคนะครับพรรคมีเงิน เจ้าของพรรคก็มีเงินครับ แต่ขี้เหนียวครับ ไม่เคยช่วยครับคนที่เข้าไปพรรคประชาชนแล้วออกมานะครับบ่นกันเป็นแถวครับ ว่าไม่ให้ความสำคัญเขาครับ แล้วอย่างนี้ทรยศเขาไหมครับ และอย่างนี้ทิ้งไอ้พวกที่ช่วย ทำให้พรรคโตขึ้นมาให้อยู่ข้างหลังโดยที่เขาไม่มีอนาคตไหมครับ ผมไม่อยากพูดมากครับ แต่ว่าเรื่องนี้ครับผมได้รู้มา เพราะว่าคนที่เคยสมัครมานี่ครับ เขาพูดให้ฟัง หลายคนครับ ชี้ตัวเลยก็ได้ แต่ไม่อยากเอ่ยชื่อเขาครับ เขาบอกว่ามันเลวจริงๆเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น นี่คือพรรคประชาชนครับ เจ็บไปคิดนะวิโรจน์ การที่ออกมาเนี่ยฮะ วิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ยครับตาถลนออกมาเนี่ยครับ บอกว่าพรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือปีศาจครับตกลงใครปีศาจมึงคนดีอย่างนั้นวิโรจน์ กูถามหน่อยฮะ มึงคนดีเหรอ มึงก็ไม่แปลกอะไรแล้วครับมึงก็ไม่หนีหรอกครับคำว่าปีศาจนั่นนะมึงก็ได้ดีจากเหยียบเด็กๆเนี่ยฮะ ที่ต่อสู้เพื่อพรรคมา ติดคุกติดตารางก็อยู่ตอนนี้ครับเวลาติดคุกติดตารางมึงก็ด่าพรรคอื่นให้พรรคอื่นมารับผิดชอบ แล้วอย่างเงี้ย มึงปีศาจ หรือผีหาซาตานวิโรจน์กูถามหน่อยฮะ ก็ฝากไว้ให้คิดว่า อย่าปากดีครับ คนที่เป็นเสื้อแดงแท้ๆเขาไม่ยังไม่พูดเลย เขามองอยู่ แต่มึงนี่ครับกะว่าวางพูดแล้ว นะฮะ จะได้คะแนนเสียงจากคนเสื้อแดง หรือคนเสื้อแดงตอนนี้กำลังผลักส้มเน่าๆอย่างมือพวกมึงเนี่ยออกไปจากในระบบสารระบบของสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ดิ้นรนอยู่ตอนนี้ครับพยายามที่จะฉวยโอกาสนะใครพูดอะไรไม่ได้แล้วครับฝั่งรัฐบาลพูดอะไรไม่ได้กูจะฉวยโอกาสมาทีอัพตัวเอง นะมาเอาคะแนนเสียงครับแต่ที่จริงแล้วพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเขารู้อยู่แล้วว่าพวกมึงต้องการอะไร ก็ฝากไว้ให้คิดครับ ไม่มีใครดีกว่าใครหรอก บอกเลยฮะ แต่มึงจะหยิบเอาแบบนี้ครับมาเหยียบย่ำคนอื่นไม่ได้ ฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ